สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับโลกคู่ขนานกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่า โลกคู่ขนานคือแนวคิดตามสมมติฐาน ว่ามีเอกภพจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนเกิดขึ้นและสลายไปอยู่ตลอดเวลา ซึ่งประกอบด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นจริงทางกายภาพ เช่น อวกาศ รูปแบบทุกชนิดของสสาร พลังงาน โมเมนตัม และยังมีกฎทางฟิสิกส์ รวมไปถึงค่าคงที่ต่างๆ ที่ครอบคลุมอยู่บนทฤษฎีทางฟิสิกส์ 3 ทฤษฎีคือ Quantum Parallel Universe Inflation Multi-Universe และ String Theory Multi-Universe จากบทสัมภาษณ์ของรองศาสตราจารย์ ดร.บดินทร์ กำจัดภัยบอกไว้ว่า ความเชื่อที่ว่าทุกอย่างต้องมีปฏิสสารของมัน และเขาก็มองว่าเอกภพมีโอกาสที่จะมีปฏิเอกภพ ซึ่งเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับการกำเนิดของจักรวาล ดังนั้นก็อาจมีคนอีกคนหนึ่ง รูปร่างหน้าตาเหมือนคนทุกอย่าง มีเลือดมีเนื้อเหมือนกันทุกประการ แต่จะมีประจุและ polarity ตรงข้ามกัน เวลาเดินตรงข้ามกัน ส่วนสาเหตุที่สิ่งเหล่านี้จะต้องตรงข้ามกันนั้น ก็เพราะว่าถ้าปฏิสสารที่เหมือนกันมาเจอกัน มันจะทำลายล้างกันเอง Quantum Parallel Universe นะคะ พัฒนาโดยนักฟิสิกส์หลายท่าน กล่าวว่า อาจมีเอกภพอื่นๆ ซึ่งมีกฎทางฟิสิกส์และค่าคงที่ต่างๆ เหมือนกับเอกภพที่เราอยู่ทุกประการ แต่อาจจะอยู่ในสถานะที่ต่างกัน และเอกภพคู่ขนานเหล่านี้ไม่สามารถที่จะติดต่อกันได้ สถานะที่ต่างกันออกไปในแต่ละเอกภพจะสัมพันธ์กัน โดยกระบวนการทางควอนตัม และความสัมพันธ์นี้จะสิ้นสุดลงเมื่อมีการเลือกทางใดทางหนึ่งของความน่าจะเป็นนั้น ซึ่งหลังจากเลือกขึ้นแล้ว เอกภพคู่ขนานทั้งสองจะไม่สัมพันธ์กันอีกเลย
ต่อไปนะคะก็คือทฤษฎี Inflation Multi-Universe ค่ะ เป็นแนวคิดที่พัฒนามาจากการศึกษาจักรวาลวิทยา หรือการศึกษาเกี่ยวกับการกำเนิดและวิวัฒนาการของเอกภพ หลักฐานที่เราได้จากคลื่นแม่ไมโครเวฟพื้นหลังทำให้เชื่อว่าเอกภพที่เราอาศัยอยู่ณขณะนี้เนี่ยมีวิวัฒนาการมาจากการระเบิดครั้งใหญ่ที่เรียกว่า Big Bang นักฟิสิกส์อังเดร ลินเดได้เสนอทฤษฎีที่เรียกว่า Bubble Universe Theory ซึ่งมีแนวคิดว่าเอกภพของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาจากโฟมควอนตัมของเอกภพแม่อีกทีหนึ่ง โดยอาศัยทฤษฎีควอนตัมทำนายว่า ขณะที่เอกภพเพิ่งจะหลุดออกจากบิ๊กแบงใหม่ๆ หรือ Early Universe กาลอวกาศจะมีการแปรปรวนและผันผวนอย่างรุนแรง เสมือนกับน้ำในหม้อที่ต้มจนเดือดพล่าน ถ้าความผันผวนของ Quantum Fluctuation มีขนาดไม่มากพอ Bubble Universe ก็อาจจะขยายตัวเหมือนลูกโป่ง แล้วค่อยๆ หดตัวแฟบลงจนหายไปในที่สุด เนื่องจาก Bubble Universe สามารถเกิดขึ้นได้อย่างไม่จำกัด ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ในทางทฤษฎี ที่อาจจะมีเอกภพหลายๆ เอกภพที่นอกเหนือจากเอกภพของเรา แต่เอกภพอื่นๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีกฎทางฟิสิกส์แตกต่างจากเอกภพที่เราอาศัยอยู่ เพราะถ้าหากค่าคงที่บางตัวมีค่าต่างออกไปเล็กน้อย เช่น ถ้าประจุอิเล็กตรอนมีค่าน้อยกว่านี้ พันธะเคมีของสารอินทรีย์ต่างๆ อาจจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ สิ่งมีชีวิตที่เป็นตัวเราก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกัน ดังนั้นถ้าเราจะเดินทางไปยังเอกภพอื่นๆ คงจะเป็นไปได้ยากที่จะรอดชีวิตอยู่ในเอกภพเหล่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะก็คือทฤษฎี String Theory Multi-Universe เป็นแนวคิดที่ได้มาจากทฤษฎีเส้นเชือก ซึ่งเป็นทฤษฎีที่สร้างขึ้นมาเพื่อจะอธิบายธรรมชาติของแรงโน้มถ่วงในระดับพลังงานสูงๆ ในวิชาฟิสิกส์แบ่งแรงในธรรมชาติเนี่ยแบ่งออกเป็น 4 ชนิดก็คือ แรงโน้มถ่วง แรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงนิวเคลียร์แบบอ่อน และแรงนิวเคลียร์แบบเข้ม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทฤษฎีสัมพัทธภาพก็มีข้อจำกัด เพราะไม่สามารถอธิบายพฤติกรรมของแรงโน้มถ่วงในสถานการณ์ที่มีพลังงานสูงๆได้ นอกจากนี้ในปัจจุบันเนี่ยการศึกษาจักรวาลโดยอาศัยทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ก็ไม่สามารถตอบปัญหาสำคัญๆได้ เช่น ปัญหาสสารมืด และปัญหาพลังงานมืด นักฟิสิกส์จึงต้องการทฤษฎีอื่นเพื่อที่จะช่วยเสริมในจุดที่ทฤษฎีควอนตัมและทฤษฎีสัมพัทธภาพไม่สามารถอธิบายได้ จากทฤษฎีเส้นเชือกนั้นกล่าวไว้ว่า เอกภพของเราซึ่งมีอยู่ 4 มิติเป็นแผ่นหรือเยื่อที่ลอยอยู่ในไฮเปอร์สเปซ ซึ่งอวกาศที่มีจำนวนมิติ 11 มิติตามทฤษฎีความเป็นไปได้ ว่าอาจจะมีเอกภพอื่นๆ นอกเหนือจากเอกภพของเรา ซึ่งลอยอยู่ในไฮเปอร์สเปซด้วยเช่นกัน ในบางทฤษฎีเอกภพอีกอันหนึ่งอาจจะลอยขนานกับเราในไฮเปอร์สเปซและอาจจะอยู่ห่างกับเราเพียงแค่ไม่กี่มิลลิเมตรก็ได้ค่ะ
ทฤษฎีที่ว่าโลกคู่ขนานนั้นอาจมีจริง อ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ศาสตราจารย์จีน คาโรล ข้อที่ 1 อนุภาคขนาดเล็กไม่อยู่ ณ ตำแหน่งเดียวกันในเอกภพ ตามปกติวัตถุทางกายภาพจะอยู่ตำแหน่งเดิมเสมอ ยกเว้นมีความเร็วก็จะมีการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ข้อที่ 2 ทฤษฎีบทของเบล โดยทฤษฎีบทของเบลได้วางรากฐานการอธิบายโลกควอนตัมไว้ ในขณะที่แนวคิดของสามนักฟิสิกส์ ไอน์สไตน์ โปโดลสกี โรเซน พูดถึงเกี่ยวกับการเชื่อมกันระหว่างโลกของหลุมดำสองแห่ง ทำให้อนุภาคสองบริเวณ หรือสองโลกคู่ขนานมีความเกี่ยวพันกันทางควอนตัม จีนแคโรลได้ให้สัมภาษณ์ว่า ปัจจุบันมีสมการกฎทางฟิสิกส์และรูปแบบแนวคิดที่พอฟังได้อยู่ โดยหนึ่งในนั้นเป็นตัวเต็งที่สามารถอธิบายได้ว่าโลกคู่ขนานนั้นอาจมีอยู่จริง ต่อกันด้วยข้อที่ 3 เอกภพไม่ได้เริ่มต้นด้วยการระเบิดครั้งใหญ่ ผู้คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเอกภพและเวลาก่อเกิดและดำเนินการจากการระเบิดครั้งใหญ่ แต่สำหรับแคโรลแล้ว เขาเชื่อว่าเอกภพและเวลาเป็นสิ่งที่เก่าแก่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขยายตัวและหดตัวตลอดเวลา ข้อที่ 4 โลกควอนตัมแบบจับต้องได้ พหูพจน์หรือมัลติเวิร์ส นักฟิสิกส์เบน กรีนได้เขียนหนังสือชื่อว่า Hidden Reality: Parallel Universe and the Deep Law of the Cosmos โดยหนึ่งในข้อความที่จีนได้เขียนสัมภาษณ์ให้กับ npr.org ก็คือ หากต้องการศึกษาโลกควอนตัม โดยเฉพาะเรื่องเอกภพคู่ขนาน นอกจากจะต้องมีภูมิรู้ในด้านคณิตศาสตร์ขั้นสูง คุณต้องสู้กับแนวคิดอีกมากมาย ซึ่งบางทีคุณก็เชื่อว่าแนวคิดนี้ถูก หรือที่คิดมาผิดทั้งหมดเลยก็มี แต่ขอแค่มีแนวคิดเดียวที่อธิบายโลกควอนตัมนี้ได้ มันก็ทำให้เรื่องวุ่นวายเหล่านี้จบลง แล้วเราจะสามารถทำความเข้าใจมันได้ แคโรลกล่าวไว้ ณ ตอนนี้การพัฒนาแนวคิดในโลกควอนตัมกำลังเป็นไปได้ด้วยดี สำหรับคนทั่วไปจะเห็นเรื่องเหล่านี้ได้ชัดก็ต่อเมื่อเทคโนโลยีที่เราใช้จนถึงทุกวันนี้ก้าวหน้าไปอีกขั้น และข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 การทดลองโลกคู่ขนาน เมื่อเดือนตุลาคมปี 2017 นักวิจัย Oak Ridge National Laboratory ในรัฐเทนเนสซี ได้พยายามทดลองพิสูจน์การมีอยู่ของโลกคู่ขนาน สำหรับหนังเกี่ยวกับโลกคู่ขนานที่พวกเราอยากจะแนะนำ Another Earth ปี 2011 My Tomorrow Your Yesterday ปี 2016 และ Upside Down ปี 2012 สุดท้ายนี้ ไม่ว่าโลกคู่ขนานจะมีจริงหรือไม่ ก็ขอให้ใช้ชีวิตทุกวันด้วยความสุขและรอยยิ้มนะคะ